ChatGPT คืออะไรนะครับ ChatGPT ที่บูมมากเกิดขึ้นได้ยินมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มีคนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเริ่มนำไปใช้ในหลาย ๆ อย่างที่แบบต้องบอกว่า Amazing มาก ๆ นะครับ เอาไปเขียนเรซูเม่เอาไปทำสไลด์ เอาไปทำบทความหรือบางคนเนี่ยเอาไปแต่งเพลงสร้างคอนเทนต์ต่าง ๆ มากมาย วันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังภายใน ห้า นาทีที่คุณจะทำความเข้าใจกับ ChatGPT แล้วคุณสามารถที่จะใช้งานได้ด้วย แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน ในการนำเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการลงทุนเทคโนโลยีที่ เล่ากันแบบพี่เล่าให้น้องฟัง เพื่อเล่าให้เพื่อนฟัง เป็นรูปเป็นหลานเล่าให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายฟังในรูปแบบภาษาคุยกันง่ายๆสบายๆนะครับ ได้หมดนะครับ ก็คุยกันแบบพี่น้องนั่นเอง ChatGPT นะครับ จริงๆมันก็คือเป็น เอ ไอ ตัวหนึ่งนะครับ เอ ไอ คืออะไรนะครับ ผมไม่ ผมไม่พูดชื่อเต็มแล้วกัน พอพูดไปมันก็เหมือนกับใคร เอ ไอ คืออย่างนี้ เอ ไอ คือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือปัญญาประดิษฐ์ ก็คือตรงตัวเลยครับ ถ้าเราสลับก็คือประดิษฐ์ปัญญาขึ้นมาให้กับมัน มันจะแตกต่างจากยุคก่อนๆ ยุคก่อนๆที่เราได้ยินคำว่า automatic automatic คืออะไร automatic คือเราป้อนคำสั่งให้กับมัน แล้วให้มันทำอะไรบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น เราบอกว่าทุกหกโมงเย็น ให้เปิดไฟหน้าบ้าน นะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาเราใส่เราใส่เสื้อผ้าเสร็จเราก็ไปหยอดไว้ในใส่ไว้ในเครื่องซักผ้าเนอะแล้วเราก็ตั้งโปรแกรมไว้ แล้วก็บอกว่าทุกวันอาทิตย์ตอนแปดโมงให้เครื่องซักผ้าปั่นนะครับเนี่ยเขาเรียกเป็นระบบอัตโนมัติอาจจะด้วยการตั้งเวลาอาจจะด้วยการรับรู้ด้วยแสงหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเป็นการที่จะป้อนคำสั่งให้กับมันลงไปนะครับ อันนั้นก็คือเป็นยุคแรกๆของการเกิดขึ้นนะครับพอยุคต่อมาคนก็เลยมองว่า สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาคุณเล่นเกมนะครับ คุณสังเกตว่าเวลาคุณเล่นเกม ผมเล่นเกมยุคเก่าไม่ว่าจะเป็นเกมมาริโอตั้งแต่ตอนผมเด็กๆเนี่ย เวลาคุณเล่นผ่านด่านอะไรแล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะทำตามเส้นทางเดิมแนวทางเดิมได้เลย เจอตรงนี้กระโดดอย่างนี้ เจอตรงนี้ทำอย่างนี้ มันเป็นสูตรตายตัว อันนั้นคือแบบแรก คนก็เลยมีความคิดต่อไปว่ามันมันไม่มันไม่มันมันก็ไม่ชาญฉลาดสิ มันก็เป็นตามคำสั่งของเรา ก็เลยเกิดยุคที่ชื่อว่ายุค เอ ไอ ขึ้นมาในยุคแรกนะครับ โดยยุค เอ ไอ เนี่ยในยุคแรกๆเนี่ย เขาเรียกว่าเป็น traditional เอ ไอ เนี่ยจะเป็นลักษณะของการนำไปใช้ในการค้นหาข้อมูล จากเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่มีใครถามเราว่า สมมุติเรานำข้อมูลเก่าๆมานะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราควรจะเปิดร้านค้า ตรงนี้ย่านชุมชนนี้ไหม สมมุติว่าเราเป็นนักธุรกิจที่เราต้องการที่จะเปิดร้านสะดวกซื้อสักที่หนึ่งนะครับ คนที่เป็นนักวิเคราะห์เขาจะต้องเอาข้อมูลวิเคราะห์ว่า บริเวณตรงนี้ มีคนเดินผ่านเท่าไหร่ มีชุมชนเท่าไหร่ คนเป็นวัยไหนนะครับกำลังซื้อเป็นอย่างไรนะครับเข้านอนกันดึกไหมขายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเปล่า อันนี้ก็คือการนำข้อมูลที่มันเยอะๆๆเลยไปใส่ แล้วก็ให้ เอ ไอ หรือตัวปัญญาประดิษฐ์เนี่ยไปสอนมัน เราก็ต้องไปสอนมัน มนุษย์อาจจะเป็นคน train ให้กับมัน ก็เรียกเป็นการ train train ให้กับมัน แล้วมันให้มันช่วยเราคิดว่า อ๋อโอเค จากข้อมูลที่มีอยู่เนี่ย ย้อนหลังกลับไป ห้า ปี มีคนมาอยู่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นคนวัยนี้วัยนี้นะครับ วิเคราะห์ออกมาให้เราเห็น แล้วก็บอกความเป็นไปได้ว่าน่าจะตั้งร้านสะดวกซื้อที่เน้นขายอะไร ยกตัวอย่างเช่น จากข้อมูลย้อนหลังกลับไป ห้า ปีแล้วเนี่ย เออ คนที่ทำงานกลางคืนนะครับ เลิกงานประมาณตีสองเนี่ยค่อนข้างเยอะ ผมยกตัวอย่างสมมติเป็นย่านห้วยขวางแล้วกันเนอะ ร้านสะดวกซื้อ ของที่นำไปขายอาจจะไม่ได้เหมือนกับร้านสะดวกซื้อในของที่คนทำงานกลางวันอยู่เยอะ อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งในลักษณะของข้าวกล่องเยอะขึ้นนะครับ อาหารจานเดียวที่ใส่เข้าไปในแบบอุ่นแบบไมโครเวฟนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะน้อยลง เพราะว่าถ้าเกินตีสองก็ขายไม่ได้นะครับ แต่ว่าเป็นร้านสะดวกซื้อที่สำหรับคนทั้งคืนมากินได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์โดยให้ เอ ไอ เนี่ยไปช่วยเราวิเคราะห์ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบแรกคือ traditional คือการที่เราใส่ข้อมูลให้มันไปเยอะ แต่ทีนี้ในยุคแรกๆที่เขานำมาใช้กันเนี่ย เราจะเห็นว่าเขานิยมนำไปใช้ในลักษณะของเป็นแชทบอทก็คือการที่เราพิมพ์ลงไปแล้วก็ถามว่า ฉันต้องการถามเรื่องไอ้นี้นะครับ เขาก็จะตอบมาอัตโนมัติ แต่ส่วนมากที่เราเจอกันนะครับ ที่หลายคนเจอคือถามไปแล้วบางทีก็จะตอบไม่ได้ พอตอบไม่ได้เสร็จ ก็จะบอกว่ารอสักครู่เดี๋ยวจะให้พนักงานจริงๆมาตอบ อันนี้คือการนำ เอ ไอ มาใช้ในยุคแรกๆ ทีนี้มันเกิดความไม่ smooth มันเกิดความไม่เสถียรนะครับ มันก็เลยมีการคิดตัวหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่า generative เอ ไอ ก็คือ เอ ไอ ที่สามารถที่จะคิดเองได้พัฒนาตัวเองได้ ฟังแล้วน่ากลัวนะครับ จะเหมือนกับอารมณ์เราดูคนเหล็กภาคสองที่ มันมีคนสร้างหุ่นยนต์เสร็จแล้วตัวหุ่นยนต์เองอ่ะมันพัฒนาความคิดตัวเองว่ามันจะไม่ถูกปกครองด้วยมนุษย์แล้วมันจะสร้างเอง อันนี้เป็น generative เอ ไอ ที่เป็นยุคที่สองเกิดขึ้นมา ถ้าเปรียบเทียบมันก็เหมือนสมองซีกขวาเนอะในการจินตนาการ สมองที่ซ้ายก็คือเป็น เอ ไอ แบบเก่าก็คือความจำตัวใหม่เนี่ยขึ้นมา เกิดอะไรขึ้น มันจะสามารถตอบสนองมนุษย์ ตอบสนองต่อคำพูดเราได้เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ โดยที่สามารถที่เอาข้อมูลมานั่งคิดเองแล้วก็ตอบมาได้ นั่งคิดเองก็ตอบได้นะครับ ซึ่งไอ้ generative เอ ไอ ยุคใหม่นี่แหละ ยุคที่สองนี่แหละ มันถูกใส่และพัฒนาโดยบริษัทที่ชื่อว่า OpenAI นะครับ OpenAI ก็เป็นบริษัทหนึ่งที่พัฒนาตัวนี้มาตั้งนานแล้ว โดยการที่เขานำข้อมูลย้อนหลังเนี่ยโหมหาศาลมาก ถ้าผมพูดหน่วยไปคนที่ไม่รู้คอมพิวเตอร์จะงงแต่ว่าเป็นเทราไบต์ก็คือเยอะมากๆ ใส่ลงไปให้กับมัน เหมือนคุณนำข้อมูลในการศึกษาใส่ให้กับคนที่เรียนรู้แบบเยอะมากๆ แล้วพยายาม ยิงคำถามใส่มัน train มันเขาเรียกว่า train ก็คือสอนมันไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันมีความรู้รอบตัวแบบมหาศาลเลย กลายเป็น machine ตัวหนึ่งหุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยเกิดขึ้นมาเป็น generative เอ ไอ แล้วก็มาเปิดให้คนทดลองใช้นะครับ ผมจะให้คุณดูนะครับว่าเวลาเข้าไปใช้งานเนี่ยใช้ไม่ยากเลยนะครับ ก่อนอื่นอ่าก่อนอื่นคุณก็ไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า open เอ ไอ ดอท คอม นะครับ หรือคุณพิมพ์ OpenAI เลยก็ได้นะครับ อืม OpenAI นะครับ ขึ้นมาก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปนะครับ ก็จะขึ้นตัวแรกเลยนะครับ เป็น openai dot com คลิกเข้าไปเลยนะครับอันนี้เข้าหน้าเว็บไซต์เนอะนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เขาจะบอกว่า Introduction จี พี ที สี่ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ถ้าคุณอยากจะเริ่มใช้งานนะครับ เริ่มใช้งานนะครับ ก็มาข้างล่างแล้วมีคำว่า ChatGPT นะครับ อ่า คุณก็คลิกตรง try ChatGPT ปุ๊บ คลิกเข้าไป โอเคนะครับ ก็จะออกมาเป็นหน้านี้แล้วมันก็จะมีตัวที่มาขึ้นด้านล่างนี้ว่า คุณต้องการจะถามฉันเรื่องอะไรล่ะ อ่ะ โอเค สมมุติผมแบบถามแบบซื่อๆเลยนะไม่รู้นะครับ ก็บอกว่า เอ้ย ช่วงเนี้ย ตอนนี้ผมพูดอยู่ในช่วงสงกรานต์ปี สองพันยี่สิบสาม เนอะ please suggest me for best tourist นะครับ อ่า ก็คืออยากถามว่าช่วงเนี้ย ฉันควรจะไปเที่ยวที่ไหนที่มันดีๆบ้าง ผมก็ถามไปนะครับ ก็พิมพ์ลงไป เนี่ย มันก็จะคิดให้ผมว่า แน่นอนนะครับ นี่เลยเป็นที่ฉันแนะนำให้คุณฟังนะครับ ที่แรก อ่ะ โดยที่คำตอบของเขาเนี่ย เขาก็จะแนะนำโดยดูสภาพอากาศ ดูความจำนวนประชากรที่ไปเที่ยวในช่วงนี้ แล้วก็อาจจะเกิดเป็นหน้าฤดูใบไม้ผลิอาจจะแนะนำที่นี่นะครับ เขาแนะนำผมมาเนี่ย บาหลี อินโดนะครับ ปารีส ฟรานซ์นะครับ โรม อิตาลี โตเกียว Japan นะครับ อ่า ไอซ์แลนด์นะครับ คาเปทาวนะครับ มาเก๊า อ่า นะครับ อ่า นิวยอร์กซิตี้ เสียงเดียวนะไม่มีสงกรานต์นะครับ ไม่มีประเทศไทยสงกรานต์ อันนี้ก็คือเป็นการที่เราถามตอบกับเขา อ่ะ ผมจะลองอีกคำถามหนึ่งที่จะเห็นความเจ๋งของเขาคือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เราทำเรซูเม่หรือเขียน ซี วี ในการสมัครงานนะครับ เราอาจจะต้องใช้ตัวแบบ โอ้โห แก้ไขเอามาดัดแปลงหรือว่าต้องเปล่งภาษาอังกฤษนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์ไปเลยนะครับ พิมพ์ please write ซี วี for me อ่า ผมพิมพ์ไปเลยนะครับ name พิมพ์ชื่อผมเนอะอ่าอ่า ผมพิมพ์ว่าจบ Bachelor Degree อ่า อันนี้ผมลองด้วยนะ ผมว่าพิมพ์ผิดด้วยนะ แล้วก็ age สี่สิบ แล้วก็อยากเป็น Engineer Telecom อ่า แล้วก็ Salary ก็สัก อ่า หนึ่งหมื่น ยู เอส ดี อ่ะ ผมใส่ไปแค่นี้พอนะครับ ชื่อผมจบที่ไหนนะครับ อายุเท่าไหร่ สนใจจะเป็น Engineer Telecom แล้วก็เงินเดือนก็ประมาณสัก หนึ่งหมื่น เหรียญนะ ผมลองคลิกไปว่าช่วยเขียนให้หน่อย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เขาก็เขียนให้ผมเลยนะครับ โดยที่นะเขาก็ใส่เลย name นี้ contact information อันนี้ address อะไรนี่เดี๋ยวเราอาจจะต้องมาใส่ เขาก็ suggest มาว่าคุณต้องใส่ address ด้วยนะ profile นะครับ เนี่ยฉันเนี่ยเป็น highly skill เรื่องนี้เรื่องนี้จบนะครับ แต่แบบนี้เขาก็ให้ใส่ว่าอ่ะคุณก็ใส่มหาลัยของคุณไปแล้วกัน คุณดูดิ ผมใส่ไปแค่ สี่ ห้า บรรทัดเอง แต่เรซูเม่หรือ CV ผมเนี่ยออกมาแบบเพียบเลยนะครับ skill เฮ้ย คุณจะทำงานด้าน telecom คุณต้องมี skill เรื่องเกี่ยวกับการ strongly มีมี strongly เรื่อง telecom technology นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่เขาตอบสนองนะครับ จากเดิมที่เราจะต้องใส่อะไรที่มันเข้าไปแบบค่อนข้างลึกกว่านี้นะครับ นี่ก็เป็น Open เอ ไอ หรือ ChatGPT ที่กำลังนิยมปัจจุบันนี้นะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขายังเปิดให้ใช้ฟรีเนอะ ก็ยังไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไร ถ้าเป็นแบบธรรมดาก็ไปสามารถที่จะหาข้อมูลอะไรได้นะครับ support ภาษาไทยด้วยนะครับ แต่ว่าการตอบภาษาไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้เป๊ะมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือข้อมูลในนี้นะครับที่ ChatGPT มาใส่เป็นข้อมูลเก่าของปีที่แล้วจนถึงปีที่แล้ว ต้องพูดอย่างนี้จนถึงปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณถามข้อมูลใหม่ๆ เช่น เลือกตั้งประเทศไทยวันที่เท่าไหร่ อันนี้ยังไม่ได้อยู่ในข้อมูลของ ChatGPT เขาอาจจะตอบคุณไม่ได้นะครับ เป็นข้อมูลที่มาถึงสิ้นสุดปีที่แล้วนั่นเองนะครับ ก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นความรู้เล็กน้อยมาฝากเกี่ยวกับ ChatGPT หรือ OpenAI ที่ชาญฉลาดมากในยุคปัจจุบันนี้นะครับ แล้วเจอกับผมคลิปหน้า ผมนิษณาเขียนคำสวัสดีครับ